สวัสดีครับพบกับ Mello RO กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็จะมาวิธีการหาวัตถุดิบในการสร้างการ์ดกันนะครับหรือการ craft ของต่างๆไว้ด้วยนะครับผมก็คือผมเนี่ยคือผมเนี่ยติดปัญหาอย่างหนึ่งคือหาวัตถุดิบไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะครับผมอาจจะแบบรู้แหละแต่คือไป drop มอนอย่างแรกเลยคือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยคือมันไป drop มอนได้นะครับผมแต่เรามีเงินไงครับเรามีเงินเยอะเราใช้เงินแก้ปัญหาเลยครับผมแล้วผมก็เนี่ยเออเงินมันเอาไว้ซื้ออะไรบ้างได้มั้งนะไอเหรียญเนี่ยก็เลยไปที่ shop นะครับแล้วก็ไปเซนี่แล้วก็ไปที่วัตถุดิบนะครับหรือ metal นะครับผมคือผมเนี่ยก็หาไปแต่บางวัตถุดิบเนี่ยมันจำกัดได้แค่ว่าหนึ่งร้อยต่อวันนะครับผมก็ใครที่จะ craft อะไรต่างๆเนี่ยก็ ไปดูกันนะครับว่าเราจะ craft อะไรก่อนนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยที่มัน ซื้อได้เนี่ยมันได้แค่หนึ่งร้อยต่อวันนะครับผมอย่างเช่นผมได้สร้างการ์ดการ์ด A เนี่ยคือผมต้องใช้เวลาสองวันเลยนะครับในการหาซื้อนะครับผมก็คือมันจำกัดนะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็เลยซื้อปุ๊บแล้วก็รอไป craft พรุ่งนี้อีกทีนะครับเพราะว่าเพื่อจะ craft การ์ด A นะครับผมก็จะมาบอกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยคือมันหาซื้อได้ทาง shop นะครับผมหรือเราเนี่ยจะไป drop เอาก็ได้นะครับตาม ที่เขาให้ drop ได้นะครับผมอย่างเช่น monster ตัวนี้ drop วัตถุดิบอันนี้เราก็ไปดูกันนะครับว่าตัว monster ที่เราจะ drop เนี่ยมัน drop อะไรบ้างนะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมก็จบไปแล้วนะฮะกับการหาวัตถุดิบในการ craft ของนะครับผมก็ใครที่มีเงินเยอะๆเนี่ยก็ใช้วิธีนี้แก้ปัญหาเลยครับคือการซื้อนะครับผมแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจำกัดการซื้อนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด follow กดหัวใจไว้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ